ตอนที่หนึ่งโชคชะตาพาเรากลับมาพบกันอีกครั้ง บนเส้นทางปีศาจมีปีศาจและวิญญาณมากมายซ่อนอยู่ ที่นี่คือสถานที่อันตรายที่สุดในโลก แม้แต่เทพเจ้าก็ไม่กล้าเหยียบย่างมา ปีศาจในเส้นทางนี้แบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือวิญญาณสว่างและวิญญาณมืด แต่ละฝ่ายมีอาณาเขตของตนและสงครามของพวกเขาไม่เคยสิ้นสุด ท่ามกลางอันตรายเช่นนี้ เป้าหมายเดียวของเราคือการมีชีวิตรอด เราต้องถวายบรรณาการแด่ปีศาจวิญญาณสว่าง หวังว่าพวกเขาจะเมตตาให้เราอยู่รอดได้ เด็กน้อยถาม แม่เฒ่าหมอผี ปีศาจวิญญาณมืดน่ากลัวขนาดนั้นเลยหรือ แม่เฒ่าหมอผีกักจือก็ได้กล่าว มันไม่ใช่แค่น่ากลัว พวกมันทำทุกความชั่วที่เจ้าคิดได้ แม้แต่เทพที่เผ่าฮวาของเรานับถือยังตกอยู่ในอันตรายอย่างหนัก เมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นก็ภาวนา ข้าขอสวดอ้อนวอนให้เทพผู้ยิ่งใหญ่ปรากฏ โปรดเฝ้ามองดูพวกเราด้วยเถิด แม่เฒ่าหมอผีเล่าต่อ เมื่อตอนข้ายังเด็กเราเคยบูชาเทพลิงวอกผู้เกรี้ยวกราด แต่น่าเสียดายเขาต้องพ่ายแพ้ในท้ายที่สุดตอนนั้นมีผู้วิเศษจากสวรรค์บอกข้าว่า ความตายไม่ใช่จุดจบ เขาจะถือกำเนิดใหม่ในรูปลักษณ์ใหม่ ข้าจึงรอคอยมาจนถึงวันนี้ ขณะเดียวกันนั้น คนในหมู่บ้านโดนลูกดอกพิษไปทีละคน กว่าจะรู้ตัวก็สายไปแล้ว นางคนนี้คือหัวหน้าสาวนามว่าฮวาฝา เผ่าฮวา นางสั่งให้ทุกคนโต้กลับ แต่พอได้มองดูรอบๆอีกที ก็ไม่มีใครยืนอยู่แล้ว ทำให้นางโดนโจมตีจนกระเด็นไปอยู่กับพื้น ชายคนนี้นามว่าฉินเป่าจากเผ่าฉิน พวกเจ้าช่างอ่อนแอไม่สมควรมีชีวิตอยู่ พวกเจ้าได้ของดีทั้งหญิงและเด็กเพียบ พวกเขาดีใจอย่างมาก เด็กน้อยร้องไห้อ้อนวอน เทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดช่วยพวกเราด้วยเถิด เขาหัวเราะ หมายถึงเจ้าพวกลิงขลาวนั่นหรือ พวกมันแทบเอาตัวไม่รอดด้วยซ้ำ พระคิ้วเหลืองเล็งพวกมันมานานแล้ว อีกไม่นานภูเขาวานอนเหินฟ้าจะเป็นของพันธมิตรวิญญาณมืดของเรา จากนั้นเขาออกคำสั่ง จับพวกมันมัดไว้ให้หมด เตรียมตัวเคลื่อนย้าย แต่จู่ๆก็ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น นั่นมันอะไรกัน หลายคนต่างตื่นตะลึงในสิ่งที่ได้เห็น นั่นฝนดาวตก กลุ่มดาวตกเหล่านั้นได้ตกลงมาจนหมู่บ้านได้รับความเสียหาย แม่เฒ่าหมอผีคิดในใจ เหมือนเมื่อก่อนเลย หรือว่าจะเป็นเขา ถ้าใช่เขาจริงๆ บางทีเผ่าของเราอาจจะรอดก็ได้ ขณะเดียวกันนั้น ณ อีกที่แห่งหนึ่ง เขานามว่าพระคิ้วเหลือง ฉากเดิมกับเมื่อ หกสิบ ปีก่อน น่าสนใจดี เครื่องบรรณาการช่วงนี้ไม่เพียงพอ ข้าต้องการสิ่งบริสุทธิ์มาหล่อเลี้ยงกาย วางใจเถิดท่านอาจารย์ ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว หลังเรายึดภูเขาวานอนเหินฟ้าได้ ครึ่งหนึ่งของบรรณาการที่นั่นจะถูกมอบแด่ท่านเช่นเคย ดีมาก ข้าไม่เคยต้องกังวลกับเจ้าเลย ในบรรดาทั้งหลายบนเส้นทางปีศาจ ลิงขาวคือสิ่งที่ข้าชอบที่สุด พวกเจ้าคือพันธมิตรที่ข้าไว้วางใจที่สุด หากไร้คำชี้แนะของท่านอาจารย์ ข้ากับพี่ชายคงไม่มายืนตรงนี้ พวกเราจะไม่ลืมบุญคุณของท่าน ตอนนี้เจ้าครองยอดเขากี่แห่งแล้ว หากพี่ข้ายึดเผ่าลิงขาวได้ ภูเขาวานอนเหินฟ้าจะเป็นของเราแน่นอน แต่ข้ารู้สึกแปลกๆ หกสิบ ปีก่อน ฝนดาวตกเดียวกันนำพาปีศาจวานอนดุร้าย น่าเสียดายที่ตอนนั้นข้าไม่ได้กลืนมัน ถ้าได้โอกาสอีก ข้าจะละเลียดมันช้าๆ
ลิงหิน ลิงหิน ตามข้ามา เจ้าเป็นใคร ข้าคือประกายแห่งปัญญาโบราณ ข้ารู้ทุกอย่างในโลกนี้ รวมถึงอดีตและปัจจุบันของเจ้า อดีตและปัจจุบันของข้าหรือ แล้วพวกเขาคือใคร เจ้าลิงถาม คนเหล่านี้ผูกพันแน่นแฟ้นกับเจ้า พวกเขาจะปรากฏเคียงข้างเจ้าในวันหนึ่ง อีกไม่นานข้าจะต้องเผชิญบททดสอบ และเจ้าต้องปกป้องข้า ปกป้องเจ้า ทำไมข้าต้องทำ ลิงหิน เจ้าก็ยังดุร้ายเหมือนเดิม นี่คือนิสัยแท้จริงของเจ้า เป็นรากเหง้าของการเติบโตของเจ้า เดี๋ยวก่อน เจ้าคือใครกันแน่ เมื่อการเดินทางของเจ้าสิ้นสุด เมื่อเจ้าได้พบผู้ลิขิตชะตา เจ้าจะรู้ว่าเราคือใคร และเข้าใจในหน้าที่ของเจ้า ไปเถิด โลกของเจ้ากำลังรออยู่ ในตอนนี้เจ้าลิงได้ออกมาจากหินแล้ว แม่เฒ่าก็ได้เดินมาพบพอดี เจ้าเป็นใคร ทำไมจ้องข้าแบบนั้น ลิงหิน เจ้าจำข้าได้ไหม หกสิบปี ข้ารอเจ้ามาตลอด มาสานต่อชะตานี้กันเถิด จบคำ นางกลายเป็นเด็กอีกครั้ง เป็นเจ้านี่เอง แบบนี้ดูดีกว่ามากเลยนะ ลิงหิน เราต้องช่วยเหล่าลิงขาวเดี๋ยวนี้ นี่คือความหวังสุดท้ายของภูเขาวานรอนเหินฟ้า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าล่ะ แน่นอนว่ามันเกี่ยว ข้ารู้ว่าเจ้าแข็งแกร่งที่สุด ผู้แข็งแกร่งควรปกป้องผู้อ่อนแอ นั่นคือความหมายของพลังของเจ้า ภาพได้ตัดมายังรังของเผ่าลิงขาว พวกเราถูกล้อมไว้แล้ว ลิงขาวเตรียมพร้อมสู้รบ แม่นางเซียวหลิวกล่าว วันตายของพวกเจ้ามาถึงแล้ว มันได้จับตัวลูกลิงขนขาวไป เมื่อราชาวานรอนเห็นก็ได้ออกคำสั่ง ลิงนักรบจงลุกขึ้น อย่าให้เหลือรอดแม้แต่ตนเดียว เขาชิงลูกลิงกลับมาได้ แต่ก็โดนลุม ด้วยเขาเป็นถึงราชาวานรอนจึงจัดการไปได้ ในตอนนี้เขาทนไม่ไหวที่ถูกโจมตี จึงจะโจมตีกลับ นึกว่าลิงขาวอ่อนแอหรือ วันนี้เจ้าจะไม่รอดไปแน่ ราชาวานรอนพุ่งโจมตีลิงดำ แต่เขาก็ต้องมาบาดเจ็บหนัก เพราะโดนเขาคนนี้โจมตี ยิ่งพยองนัก ด้วยพลังแค่นี้เจ้าไม่เหมาะกับเส้นทางปีศาจด้วยซ้ำ เจ้าลิงเฒ่า เจ้าหมดประโยชน์แล้ว ข้าใช้พลังไปแค่เศษเสี้ยว เจ้าก็แทบตาย ราชาวานรอนไม่กลัว เขาพุ่งโจมตี แต่ก็ต้องบาดเจ็บหนัก เพราะกระดูกแขนหัก ลิงขนแดงใช้แขนจักรกล บีบรัดลิงขาวจนแน่น แล้วลงไปนอนกับพื้น ด้วยฝีมือแบบเจ้ากล้าบอกว่าตนเป็นราชาวานรอน ราชาวานรอนพูดเฮือกสุดท้าย ข้าจะสู้สุดชีวิต เซียวหลิว ตั้งแต่วันนี้เผ่าวานรอนต้อง พูดมากเกินไป ข้าจะจบชีวิตเจ้าเดี๋ยวนี้ นางทนเห็นพ่อของตนตายต่อหน้าไม่ได้ จึงใช้เวทวานรอน มีดบินไร้สิ้นสุด แต่มีดเหล่านั้นยังไม่รุนแรงพอที่จะทำอะไรเขาได้ นางโดนโจมตีจนลงไปนอน พ่อ ข้า ข้าทำไม่สำเร็จ ขนาดนี้ลิงขนแดงกำลังจะมาปลิดชีพนาง แต่ก็ได้มีลิงตัวหนึ่งมาปกป้องเอาไว้ มายาหายตัวของเจ้าน่าสนใจ สอนข้าหน่อยสิ เจ้าเป็นใคร ข้าคือราชาวานรอนหินผู้ยิ่งใหญ่ ฟังให้ดี จากนี้ไปลิงทุกตัวที่นี่จะอยู่ภายใต้การคุ้มครองของข้า ความกล้าหาญในตัวลิงหินนี้ช่างทำให้ข้านึกถึงเขานัก เขาพูดจริงหรือ ว่าเขาจะปกป้องพวกเรา น่าขันนัก เจ้าลิงบ้าคลั่ง เจ้ารู้กฎหรือเปล่า เจ้ามิใช่เผ่าลิงขาว พวกเขาไม่ได้เลือกเจ้า เจ้าจึงไม่ใช่ราชา ไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับสงครามของเรา หลีกไปซะเจ้าลิง เขาถามนางด้วยอาการงงๆ ข้าต้องได้รับเลือกก่อนงั้นหรือ ใช่แล้ว ต้องให้ลิงทุกตัวยอมรับเจ้า เจ้าลิงขนดำพูดใส่ลิงหินด้วยเสียงเย้ยหยัน ใครปล่อยเจ้าลิงบ้าเข้ามาเนี่ย นี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้า กลับไปในป่าซะเถิด เขาไม่พูดอะไรมาก หยิบก้อนหินเล็กมาก้อนหนึ่ง จากนั้นเขวียงใส่ภูเขา จนเขาลูกนั้นระเบิด เขาถามแล้ว แบบนี้ล่ะ ถือว่าเพียงพอไหม ลิงทุกตัวต่างพูด ข้า ข้าเลือกเขาเป็นราชา ข้ายอมรับเขาเช่นกัน ข้าด้วย ข้าก็ยอมรับ ราชาของข้า เขาบอกเซียวหลิว การช่วยเหลือภูเขาวานรอนเหินฟ้า ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง จากนั้นพุ่งโจมตีกับลิงขนแดง